ผู้หนึ่งถามมาว่าวันวันหนึ่งไม่อยากทำอะไรอยากจะนั่งสมาธิเพราะว่ามันเพลินได้อารมณ์ดี อย่างนี้เรียกว่าติดสมาธิไหม ถ้าเรายังอยู่ในขั้นโลกียะอยู่ มันก็ยังติดอยู่แหละ อย่างที่พระพุทธเจ้ามีภาษิตบทหนึ่งผู้ใดเห็นสุขในความเป็นทุกข์เห็นทุกข์เป็นดังศรปักปักที่ล่างไอ้ทุกข์เนี่ยถ้าเราทำความชั่วเนี่ยมันปักที่ล่าง มันเหมือนมันมันมีความทุกข์เราทำชั่วมันทุกข์อยู่แล้วมันก็เหมือนกับว่าเราเป็นคนชั่ว มันเหมือนศรปักที่ล่างอะ แต่ถ้าเราทำความดีแล้วมันมีความสุขแล้วเนี่ย ถ้าคนมีบารมีสูงๆแล้วเนี่ยมันเห็นว่าความสุขอย่างเงี้ยที่มันมีอยู่มันก็ยังเป็นทุกข์กันแหละ เห็นสุขโดยความเป็นทุกข์ ถึงมีกินมีอยู่มีชื่อมีเสียงอะไรมันก็มีความทุกข์ บางคนอาจจะเห็นตั้งแต่เด็กๆเพราะเคยสร้างสมปัญญาบารมีมามากถึงได้เห็นทุกวัย แต่บางคนต้องมาเห็นตอนอายุเยอะๆแล้วตาหูตาฝ้าฟางแล้วสังขารร่างกายชักนั่นแล้ว ปัญญามาถึงไอ้ตอนที่อายุมันถึงกันนะ เพราะฉะนั้นมันจึงเห็นทุกข์ เห็นสุขด้วยความเป็นทุกข์ เห็นแล้วก็เลยไปเจริญเจริญภาวนาขึ้นมาเจริญสมาธิขึ้นมาก็เรียกว่าเจริญอัพยากตาธรรมาทุกขมสุขก็คือโดยภาวนาทำจิตให้มันสงบ สร้างพลังจิตขึ้นมา ถ้าสามารถทำทำให้สำเร็จได้ถึงฌานหนึ่งสองสามสี่เป็นอทุกขมสุขเป็น อุเบกขาเป็นอัพยากตาธรรมาขึ้นมา สร้างมาได้ถ้าใครเห็นตัวนี้แล้วไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูของกู ละความยึดมั่นถือมั่นซะได้เนี่ย ผู้นั้นจะติดอยู่ในโลกอย่างไรด้วยกิเลสอะไรเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสมาธิทำฌานให้เกิดแล้วเรามีสัมปชัญญะเข้าไปตัด การยึดมั่นถือมั่นเนี่ยปุ๊บ นะจนกระทั่งได้เด็ดขาดเราก็เป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์แล้วแต่แล้วก็ยังมีฌานสมาธิด้วย ถ้าทำบุญมาแล้วก็เป็นพระอรหันต์ที่มีบุญบารมีในทางเส้นทางนั้นเป็นเอตทัคคะอย่างเช่นพระศรีวลีเนี่ย เอตทัคคะทั้งลาภมาก นะ สารีบุตรอุตตมะปัญญาเนี่ยพวกสร้างบารมีมามากเนี่ยพอสำเร็จพระอรหันต์แล้วมีปัญญามาก โมคคัลลามีฤทธิ์เนี่ยเคยสร้างเรื่องฤทธิ์มามีได้พิญญาห้ามาเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ได้ มาอยู่ในพุทธศาสนาเนี่ย ตายเกิดตายเกิดใครจะไปรู้ว่าใครเคยสร้าง ได้ปัญญาระดับไหนมาบ้าง นะพอมาปฏิบัติเจริญ สติปัฏฐานตามที่พระเจ้าบอกว่าพอบรรลุปุ๊บไอ้สิ่งเหล่านั้นมาปรากฏหมด รัตตัญญูนกสติเดโกนัญญาสาคตะฉลาดเจโทพระบินโลบรรลือก้องกึกธรรมธรรมกถึกปุณณมันตานีอธิบายธรรมดีกัจจายนะ กัสสปะทุดงคนทิพจักขุบุญอนุรุทธะนะพระอนุรุทธะเนี่ย สามารถที่ว่าจะรู้เห็นสัตว์ตายไปไปเกิดมาเกิดที่ไหนได้ตลอดเวลาเลย ยกเว้นแต่เวลาที่ว่าที่ท่านจะไม่ได้ทำที่ท่านจะไม่ให้เห็น อาจจะเป็นเวลาฉันอาหารอะไรเนี่ย <laughs> ก็ต้องกำหนดคติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นนี่เรื่องของการ